พุทโธ โลเก อุปปันโน พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลก ภาวนาพุทโธไว้ ท่านจะพบกับความสุขทั้งทางโลกและทางธรรม สวัสดีครับ พบกับนาทีต้องมน Channel สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมีพระเครื่องแปลกๆเนี่ยมาให้ท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ พระเครื่องที่ผมจะให้ท่านได้ชมเนี่ยก็จะเป็นรูปหล่อของ พระปิดตานะครับ แต่ว่าจะเป็นปิดตามือข้างเดียวนะครับ องค์นี้เนี่ยผมจะได้มาจาก ตลาดนัดพระเครื่อง แถวบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็ถือว่าเป็น พระเครื่องที่แปลกๆนะครับ รูปลักษณ์ เนี่ยค่อนข้างที่จะแปลกแล้วก็ มีเอกลักษณ์มากเลยนะครับ ลักษณะตรงเศียรเนี่ยนะครับ ตรงเศียรเนี่ยก็จะกลมนะครับ กลมแล้วก็ใหญ่นะครับ นะครับ แล้วก็จะปิดตา หนึ่งข้างนะครับ มี พระกรหรือว่าพระหัตถ์เนี่ยอยู่ สี่ข้างนะครับ ก็คือมือนะครับ มีมือทั้งหมดสี่ข้างเลยครับ ปิดหู สองข้างนะครับ ปิดตาหนึ่งข้าง แล้วก็อีกข้างหนึ่ง นี่ก็จะวางไว้ที่ หน้าตักนะครับ ไว้ตรงขานะครับ สำหรับพระองค์นี้ก็จะเป็นบล็อกประกบนะครับ จะมีรอยประกบของบล็อกนะครับ เป็นเส้นนะครับ เนี่ย แต่ว่าจะผ่าอยู่ตรงกลางเลยนะครับ เป็นรอยเส้นคือบล็อกประกบนะครับ เนี่ย ตรงเศียรของท่านเนี่ยก็จะกลมนะครับ คล้ายกับ รูปของพระอาทิตย์หรือว่าพระจันทร์เนี่ยแหละครับ ส่วนยันสองข้างนี่ก็เป็นยัน อุณาโลมนะครับ ยันอุณาโลมสองข้างนะครับ ซ้ายขวา แล้วตรงนี้ก็จะเหมือนกับ มีผมนะครับ หรือว่าเป็นจุก นี่แหละครับ ด้านหลังก็จะเป็น พญางูนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบกันนะครับว่าจะเป็น ของเก๊หรือของแท้ประการใดนะครับที่ผมมาให้ท่านได้ชมกันเนี่ยก็คือ มันจะเป็นพิมพ์แปลกๆนะครับที่ผมเองเนี่ยไม่เคยเห็นเลย ก็อายุอานามการสร้างผมว่าก็พอสมควรนะครับ ก็เก่าพอสมควรแต่ว่า มีรอยจับรอยอะไร ก็จะออกมันๆนะครับตรงนี้เป็นรอยมือคนจับเนี่ยครับ ผมสันนิษฐานว่าพระองค์นี้เนี่ย น่าจะสร้าง โดย พระเกจิหรือว่าพราหมณ์เนี่ยครับเพราะว่า ตรงเนี้ยจะเป็น เหมือนกับเป็น เส้นผมนะครับ เนี่ยครับ เป็นเกล้าผมนะครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็จะมีดอกจัน5แฉก เป็นสัญลักษณ์นะครับ ดอกจัน5แฉกนี่ก็ความหมายผมว่า น่าจะ เป็นเอกลักษณ์ประจำของ พระทางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเขาเรียกว่าเป็น ดอกจันนะครับแต่องค์นี้เนี่ยก็จะเป็น ดอกไม้หรือว่าดอกจันเนี่ยจะมีแค่5แฉกนะครับ จะมี5แฉก เนื้อก็ค่อนข้างที่จะเป็น เนื้อทองผสมนะครับ ทองผสมนี่ไม่ได้หมายความว่านำทองมาผสมนะครับแต่ว่าเป็น เนื้อที่เขาใช้ทองแดง แล้วก็สังกะสี มาผสมนะครับ จะมีทองคำผสมด้วยหรือไม่เนี่ยผมก็ <laughs> ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นเก๊หรือแท้เนี่ย เราก็อย่าไปมองถึงตรงนั้นเลยครับแต่ว่า ผมเนี่ยไม่เคยเห็นจริงสำหรับพระพิมพ์แปลกๆอย่างนี้เนี่ย ก็เป็นคนที่ชอบเก็บสะสมพระที่แปลกๆนะครับ ด้านหลังนี่ก็จะเป็น พญางูนะครับ นี่ครับเป็นพญางู ศิลปะ สวยนะครับองค์นี้เป็น พระที่มีศิลปะสวย สวยงามแล้วก็แปลกตาดีครับ ก็จริงๆสันนิษฐานว่า น่าจะเป็นพระปิดตา นารายณ์แปลงรูปก็ว่าได้นะครับในใจผมคิดอย่างนั้นนะครับเพราะว่าลักษณะของท่าน ก็จะเหมือนกับ พระนารายณ์นะครับจะมีสี่กรนะครับ ส่วน ตรงผมที่เป็นเกล้าเนี่ย ก็เหมือนกับของโยคีนะครับ ผมโยคีนะครับหรือว่าเป็นเกล้ามวยอะไรประมาณนี้แหละครับ เนี่ยครับจะเป็นบล็อกประกบนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเห็นขีดตรงนี้ไหมครับ เป็นขีดบล็อกประกบ ก็สันนิษฐานว่าคงจะสร้างไว้หลายองค์นะครับเพราะว่าการทำบล็อกประกบเนี่ยก็สามารถทำได้ หลายองค์นะครับก็คือนำ แบบเนี่ยมา ขึ้นพิมพ์ประกบนะครับแล้วก็ถอดออกมา ก็ได้หลายองค์นะครับ ส่วนการเททองก็จะเทตรงก้นนี่แหละครับก็จะมี รอยตะไบ จริงๆผมก็ไม่ใช่เป็นคนเก่งเรื่องของพระเครื่องเลยนะครับแต่ว่าเป็นคนที่ชอบสะสมมากกว่านะครับจะดูพระไม่เป็นนะครับ ว่าจะเก๊หรือจะแท้ยังไงเนี่ยผมก็ดูไม่เป็นหรอกครับแต่ว่า ชอบเก็บสะสมพระเครื่องที่มีความแปลกๆนะครับ ก็เก็บมาให้ ท่านเนี่ยได้ดูได้ชมกันนะครับ พิมพ์นี้ส่วนตัวผมเองนี่ไม่เคยพบเคยเห็นเลยนะครับ จะเคยเห็นก็จะเป็นพิมพ์เนี่ยครับเป็น พังพระการนะครับองค์นี้จะเป็นพังพระการก็จะมีงู อยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย มีงูอันนี้เป็น ปิดตาพังพระการ งานไหว้ครูของโกผ่องนะครับปี54ถือว่าเป็นรุ่นสุดท้ายของโกผ่องเลยนะครับ โกผ่องนี่ก็คือร่างทรงขององค์พ่อจตุคามรามเทพนะครับ นี่ถือว่าเป็นรุ่นสุดท้าย ที่โกผ่องทำพิธี อัญเชิญองค์พ่อ มาทำพิธีอธิษฐานหรือว่าเสก พระปิดตาพังพระการรุ่นนี้นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ องค์นี้ก็น่าจะเป็นพังพระการเหมือนกันเพราะว่ามีงูอยู่ ด้านหลังเหมือนกันนะครับ ศิลปะก็จะ สวยงามมากนะครับ อันนี้ก็จะหล่อทะลุเลยครับเห็นด้านหลังนะครับ นี่หล่อทะลุ ตรงแขนนี่ก็ หล่อทะลุนะครับ สวยงามแล้วก็แปลกตานะครับ ตรงนี้จริงๆผมก็ชอบนะครับ จะมีนะครับมีดอกจันหรือว่าเป็นโค้ดเป็นสัญลักษณ์ ส่วนมากพระในสไตล์นี้ <coughs> ขออภัยครับ ส่วนมากพระที่ออกมาในสไตล์นี้ก็จะมาจาก จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เป็นศิลปะของทางใต้นะครับ สวยงามแปลกตานะครับองค์นี้ จริงๆแล้วผมชอบมากเลยครับองค์นี้เนี่ย ถือว่าเป็น พระเครื่องที่แปลกตา แล้วก็ไม่เคยพบเคยเห็น นะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ก็คือเป็นพระปิดตาเหมือนกันนะครับ นี่ก็จะเป็นบล็อกประกบเหมือนกันเนี่ยครับ บล็อกประกบตรงนี้จะตัดช่อ อยู่ข้างบนเศียรนะครับ นี้ทางเข้าของทองเวลาเขาเททองครับจะมาจากทางด้านนี้นะครับ ส่วนองค์นี้ก็จะ เททองตรงก้นนี่นะครับเนี่ยจะมีรอยอยู่ นี่แหละครับก็ถือว่าเป็น พระเครื่องที่มีความแปลกมากๆเลยนะครับ เศียรนี่โตแล้วก็กลม ด้านหลังก็จะเป็น พญางูนะครับ ลักษณะเนี่ย ผมก็ว่า ดูแล้วก็จะเข้มขลังดีอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เอามาให้ท่านได้ดูได้ชมกันนะครับของแปลกๆนานๆเจอทีหนึ่ง <laughs> นะครับถือว่าเป็น เครื่องรางของขลังที่ มีความสุดยอดอยู่เหมือนกันนะครับ เป็นของแปลกอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ผมได้เก็บสะสมเอาไว้นะครับ แล้วก็นำมาให้ท่านได้ดูได้ชมกันเนี่ยแหละครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะได้สาระประโยชน์ในการทำคลิปของผมไม่มากก็น้อย หากผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาในณที่นี้ด้วยนะครับช่วยกันกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ